ชุดที่ไป30 คนใช่ไหม ล่ะ ฮะ
ยิ้มตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
ยังไม่ได้ยิน
ตอนห่างกัน
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าได้เพื่อนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันก็เลยได้ยินมาก็เลยแชทมาว่า เอ้ยได้ยินเสียงอะไรไหมเออเราไม่ได้ยินเราอยู่ในโรงแพ็คอะไรก็เลยได้ยินเสียงของเครื่องจักร เราก็เลยทำไปเออแล้วก็เปิดโทรศัพท์ดู เสียงอะไรเออเราก็รู้สึกว่ามันแปลกๆ <laughs> เราก็ได้ยินแบบ
ขายมาได้อีกนะ
ก็เลยที่ดูในแมปมาก็มีทุกทุกจุดทุกจุด
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ก็เลยพอถึงมาประเทศไทยก็เลยลบแอปทิ้ง <laughs> ไม่อยากว่ามันแจ้งเตือนตลอดนะทุกวินาทีมีแจ้งเตือนตลอด
อืม อืม
ว่าตกในหมู่บ้านเราหรือไม่ว่า
อืมอืม
ภาคกลางเรายังไม่ตกภาคกลาง
เรียนด้านไหนอ่ะ
ด้านเกษตร
อ๋อด้านเกษตรเลย
ใช่ครับของ ใช่ใช่ครับ
อ๋อวิทยาลัยเป็นวิทยาลัยเกษตรใช่ไหม
ใช่ครับ ของอาราวะไอแคท
อืม
แคทอาราวะครับ
พัฒนาในหมู่บ้านในเพราะว่าเทคโนโลยีเขา
มีทุเรียนไหมที่โน่นมีไหม ลองกองไม่เอาไปปลูกบ้างอ่ะ
ของเขาส่งออกประเทศในยุโรปใช่ใช่
ไอ้โกอยู่ไหนละ
ใช่พอประมาณถ้าเดี๋ยวปีหน้าก็เข้าจะ
เมีย happy แหละเพราะว่าได้ตังค์มา เดือนหนึ่ง6-7 หมื่นนะ
ยาบีบำรุง
อืม แปลกๆนะ อยากให้เก็บไว้
ลูกชายกลับมาดีใจไหมครับ
นั่นแหละ ดีใจนะ
ดีใจนะน้องชายถึงมาเมื่อไหร่แล้วครับเนี่ย
เมื่อเย็นวานนะคะถึงมหาลัยวิทยาลัยก็ประมาณเที่ยงเกือบเที่ยงยังไม่ถึงเที่ยง
เรื่องอืม อืม
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเป็นไงบ้างความรู้สึกตอนที่น้องชายอยู่ที่อิสราเอลนะ
อืม
อยากจะสั่ง
ก็
เป็นไงบ้าง
เป็นห่วง
เป็นห่วงนะ
ค่ะ
ได้ติดต่อกันตลอดเลยไหมครับ
ก็ติดต่อกันได้อยู่อะค่ะ
อืม
ทางนู้นเขาใช้ Wi-Fi แชทมา
อื
ค่ะอาจจะเลตนิดนึงแต่ก็สัญญาณก็ยังเชื่อมต่อกันได้
ม ใช้เวลากี่วันนะครับหลังที่ติดต่อกับน้องชายได้กลับเนี่ย
เร็วอยู่นะคะ ไม่กี่วันเอง
กี่วันนะ
ประมาณ วันที่เราไปประชุมวิทยาลัยวันพุธ
ครับ
ค่ะแล้วก็น้องเดินทางกลับมาวันจันทร์นะ ค่ะ
อืม ก็เป็นการประสานงานของหน่วย
ของวิทยาลัยกับสถานทูตของประเทศไทยกับสถานทูตของอิสราเอล
อืม อืม
อืมน่าว่าเขา เห็นว่าเป็นเด็กนักศึกษาเขาก็เลย
อืม
จัดคิวให้
น้องชายไปได้กี่วันแล้วครับ
ไปได้ประมาณ2 เดือนกว่าค่ะ
อืมไปของทุนของ
โครงการของวิทยาลัย เกษตรและเทคโนโลยีด้านที่เขาเรียนนะคะ
อืม
ค่ะด้านที่เขาเรียนคือเกษตรนวัตกรรมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะเหมือนไปได้ไปฝึกงาน โดยตรงอะค่ะกับสาขาที่เขาเรียน
อืม
ค่ะ
แล้วเห็นว่าได้เงินเดือนด้วย
ทางนู้นเห็นว่าเขาก็ให้อะค่ะแต่ว่าไม่ได้ให้เต็มเหมือนแรงงานที่ไปทำงานจริงๆนะคะ
อืม
เขาให้ถือว่าเป็นการช่วยงานเขา เขาก็เลยให้
อืมคล้ายๆเบี้ยเลี้ยงอะไรแบบนั้นอืม
ค่ะใช่ ค่ะ
ครับ
ก็ ต้องขอบคุณมากๆอะค่ะที่มีการประสานงานทำให้น้องกลับมาได้เร็วทัน เหตุการณ์ก่อนที่มันจะบานปลายมากกว่านี้อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม ขอขอบคุณหน่วยงาน
ต้อง
สถานทูต
ค่ะหน่วยงาน ไม่ว่าจะทางวิทยาลัยทางสถานทูตหรือทีมงาน iCAT ที่ของวิทยาลัยประสานอยู่กับอิสราเอลอะค่ะ แล้วก็รัฐบาลแล้วก็หน่วยงานในท้องที่อะค่ะอย่างนายอำเภออะค่ะ
อืม
ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็จะมีทีมผู้ใหญ่ทีม ก็ที่มีการทพมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะที่มีการประสานงานมาถึงเราแล้วก็ เหมือนก่อนหน้านี้พอได้ข่าวเขาก็มาเยี่ยมบ้านมาถามไถ่
อืม
มาถามทุกข์สุขของน้องที่ไปอยู่เป็น
อืม น้องเดินทางมาจากไหนนี่
มาจากอิสราเอลครับ
อิสราเอล
ครับถึง
รัฐอะไรฮะ
อะไรนะ
รัฐอะไรที่อยู่เมืองอะไรฮะ
เมืองอาราวาใต้สุดครับของภาคใต้
อ๋อเราว่า มีคน ไทยกี่คนได้ตรงนั้น
ตอนนั้นไม่แน่ใจเกือบเป็นพันคนอยู่ตรงนั้นครับ
เหรอ อืม
รวมกับแรงงานไทยด้วยครับ
อ
ของนักศึกษาที่อยู่ภาคใต้ทั้งหมดก็จำนวน
ืม
ทั้งหมดเลยของที่หน่วยนราธิวาสไปแล้วก็หน่วยประเทศไทยทั้งหมดเลยที่ไปอยู่ภาคใต้ของอารา
อืม
วา เขตอารา วานี่เป็นเขตที่ปลอดภัยที่สุด
อืมอยู่ราวๆสักกี่คนได้ราวประมาณ
เราก็ประมาณ อยู่ผมก็ยัง
เหรอ
ไม่ได้ศึกษาเพราะเพิ่งไปได้เพิ่งได้ไปมาครับ
อืมแล้วได้ไป
ก็เลย 2-3 เดือน
ได้ไปอยู่แค่2-3 เดือนเองเหรออืมวันแรกเป็นไงเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ วันแรกก็ไม่ได้คิดหวังอะไรเออมันเหมือนปกติของเขาก็ที่ดูเขามาก็
อือฮึ
น่าจะบางปลายมากเลยก็เลยวิตกกังวลมากช่วงนั้น <chuckles> ก็เลย
อืม
ศึกษากับ leader รามที่พาเราไป
ครับ
ก็เลยศึกษากับเพื่อนๆว่าจะเอายังไงต่อ
อาแล้วก็สรุปว่ากลับ
ใช่ๆก็เลยดู
เหตุการณ์ค่อนข้างรุนแรงขึ้นไหมดูแล้ว
รุนแรงขึ้นดูจากแผนที่หรือ
อืม
ในแอปที่เราดาวน์โหลดมาก็ มีทุกวินาที
เหรอ
ใช่ครับทุกวินาทีมีของ ตกตรงนี้มั่งตรงนี้มั่งตรงนี้มั่งมี
แล้วที่ใกล้ๆที่คุณอยู่นี่มีโดนสักลูกสองลูกไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยนะ
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับคนไทยที่อยู่ทางนู้นบ้างครับนั้น
อะไรนะ
อยากจะพูดอะไรกับคนไทยที่อยู่ทางนู้นบ้างครับ
อยากฝากว่าก่อนที่เรา ตอนนี้เวลายังไม่สายถ้าเราอยากจะกลับมาเมืองไทยได้ก็รีบกลับเถอะ <chuckles> เพราะคนไทยคนทางบ้านเป็นห่วงมากตอนนี้สถานการณ์มันก็บานปลายน่าจะบานปลาย
อือฮึ อื ม ครับ อืมครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ